สวัสดีครับผมกลับมาแล้วนะครับกับเล่านะครับ Zyuranger part ที่ 1 เรื่องราวของ Zyuranger เริ่มขึ้นเมื่อ 170 ล้านปีที่แล้ว ก็ยังอยู่ในยุคของไดโนเสาร์เนาะ ทีเนี้ยในยุคนั้นน่ะจะมีตัวร้ายหนึ่งคนครับถือกำเนิดขึ้นมาแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยก็คือเจ้าตัวร้ายตัวนี้ชื่อว่าแม่มดบันโดล่านั่นเอง แม่มดบันโดล่าเนี่ยเกิดในยุคไดโนเสาร์นั้นพอดีครับ ในยุคนั้นเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้มีแค่ไดโนเสาร์นะ มันมีทั้งมนุษย์ด้วยในยุคนั้น แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าพอบันโดล่าเนี่ย ปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ย ก็เรียกได้ว่าบันโดล่าก็ล้างผลาญทั้งฝั่งมนุษย์ แล้วก็ฝั่งของไดโนเสาร์ด้วย ถ้าดูกลับมาเนี่ยในเนื้อเรื่องจะบอกไว้เลยว่า มนุษย์กับไดโนเสาร์อ่ะจะอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์คือมนุษย์ก็ใช้ไดโนเสาร์มาเป็นพาหนะมาเป็นสัตว์ขี่หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เห็นในรูปก็คือเอามาขี่เพื่อโจมตีหรือบุกอะไรอย่างนี้ และมนุษย์ในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลักๆจะมีทั้งหมดแค่5เผ่าเท่านั้น โดยเจ้าบันโดล่าเนี่ย ก็ได้ล้างผลาญทั้งมนุษย์ทั้งไดโนเสาร์จนสุดท้ายเนี่ยฝั่งมนุษย์กับไดโนเสาร์ก็รวมตัวกันสู้กับบันโดล่าและก็ได้รับความช่วยเหลือจากเทพเจ้าของ ฝั่งมนุษย์กับไดโนเสาร์นั่นคือไดจูจิน ไดจูจินอาจจะหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นหุ่นยนต์ไดจูจินเป็นเทพสูงสุด นะครับเป็นเทพสูงสุดของมันฝั่งมนุษย์และไดโนเสาร์พอไดจูจินลงมือเข้ามาช่วยเนี่ยก็ทำให้กักขัง ฝั่งบันโดล่าทั้งหมดรวมถึงลูกน้องด้วยไว้ที่ดาวเนเมซิสโดยกักขังใน เรียกว่าภาชนะเนี่ยมันคล้ายๆกับเป็น เรียกว่าไงดีนะเป็น เหมือนบ่อน้ำใหญ่ๆและมีฝาปิดนะครับตัดกลับมาที่ยุคปัจจุบันเนี่ยผ่านไป170ล้านปีมนุษย์เนี่ยก็สามารถเดินทางไปอย่างอวกาศได้แล้ว มนุษย์ก็เลยไปสำรวจดวงดาวดวงดาวหนึ่งที่ชื่อว่าดาวเนเมซิส ไอ้ดาวเนเมซิสนี่แหละมันเป็นที่กักขังของบันโดล่าซึ่งไอเรื่องที่จรวดจะไปที่ดาวเนเมซิสเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ ทำให้แบบมีช่องทีวีทุกช่องเนี่ยก็ออกข่าวหมดเลยแล้วก็มีหนึ่งคนที่ยืนดูทีวีนั้นอยู่ครับยืนดูข่าวนั้นอย่างใจจดใจจ่อพอ ไอตัวกระสวยอวกาศเนี่ยได้ landing ที่ดาวเนเมซิสแล้วก็นักบินอวกาศทั้งหมดในยานเนี่ยจะมีทั้งหมด4คนจะเป็นผู้ใหญ่2และเด็ก2คนผู้ใหญ่2คนที่เป็นนักบินอวกาศเนี่ยก็เริ่มออกสำรวจดาวเนเมซิสครับไปเจอไอภาชนะทรงนี้แหละไอที่กักขังบันโดล่านี่แหละ แล้วก็ได้บังเอิญไปปลดปล่อยบันโดล่าออกมาวิธีการปลดปล่อยหลายๆคนอาจจะงงว่ามันปลดปล่อยได้ยังไงนะสำหรับใครที่ไม่เคยดู ก็แค่จับไปตรงอัญมณีที่อยู่ตรงกลางมันก็ถูกปลดปล่อยแล้วนะครับทำให้บันโดล่าและลูกน้องเนี่ยถูก ปลดปล่อยออกมาจากการกักขังนานถึง170ล้านปีโดยหลักๆเนี่ยลูกน้องบันโดล่าก็จะมี4คนที่เห็นอยู่ในรูปนะครับก็มีพีฟอซ่าปูริปูริกันแล้วก็ ตัวของ ตัวของบุ๊กบักกับท็อกแพ็กอีก2คน และบันโดล่าเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมาใน170ล้านปีให้หลังนั่นเอง พอบันโดล่าฟื้นขึ้นมาครับแน่นอนตัวเองเป็นแม่มดชั่วแม่มดฝั่งมืดที่มีอำนาจอะไรมหาศาลอยู่แล้วตัวของบันโดล่าเองก็เลย ได้ เข้าทำลายโลกมนุษย์ทันทีคือเรียกได้ว่าลอยมาจากดาวเนเมซิสเลยเพื่อลงมาโจมตีที่โลกมนุษย์อย่างเดียวเลย บันโดล่าเข้ามาโจมตีที่โลกอย่างรวดเร็วครับทีนี้ แน่นอนเมื่อกี้มีคนที่ยืนดูข่าวอย่างตั้งใจคนที่ยืนดูข่าวนั่นคือ นักพจน์มหัศจรรย์บาซ่าหรือถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ากว่านี้อาจจะเรียกว่าพ่อมดขาวบาซ่าก็ได้แต่เราขอเรียกสั้นๆว่าบาซ่าบาซ่านั้นน่ะ เป็นพ่อมด เป็นจะบอกว่าไกลๆว่าเป็นเอลก็ได้แต่ว่าในนี้มันอาจจะเขียนไว้ไม่หมดเพราะว่าบาซ่าสามารถยืดหูออกมาให้ยาวเหมือนพวกเอลได้ด้วยนะครับตัวบาซ่าเองก็เรียกว่าพอบันโดล่าบุกปุ๊บบาซ่าก็ออกมาเลยนะแล้วก็ บาซ่าได้เผชิญหน้ากับบันโดล่าพอได้เผชิญหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยบันโดล่าก็จะพูดถึงบาซ่าว่าจริงๆเนี่ยบาซ่าก็มีอายุตั้งแต่170ล้านปีที่แล้วเหมือนกันและบาซ่าเนี่ยก็ เป็นคนที่เคยสู้กับบันโดล่ามาแล้วและบันโดล่าเป็นคนทำให้บาซ่าเหมือนว่าเสียพลังเวทมนต์ไปหมดเอาง่ายๆครับถึงจะเป็นพ่อมดแต่ไม่มีพลังเวทบาซ่าเองก็ตอนนี้ก็คือแบบว่าอยู่แบบมีพลังที่แบบน้อยมากๆมีแค่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนิดๆหน่อยๆแล้วก็อายุที่ยืนยาวนั่นเองนะหลังจากได้การประมือกันสักนิดนึงกับบันโดล่าเสร็จแล้วเนี่ยบาซ่ารู้แล้วว่า ตัวเองไม่มีทางที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ง่ายๆแล้วเพราะว่าบันโดล่าก็ฟื้นขึ้นมาแล้วบาซ่าณปัจจุบันเนี้ย ตัวของบาซ่าในร่างมนุษย์ทั่วไปเนี่ยที่ทำงานเนี่ยบาซ่าทำงานเหมือนเป็น ภารโรงเก็บกวาดอาคารชุดอาคารหนึ่ง นะครับเป็นคนดูแลอาคารชุดนั่นแหละแล้วก็ เป็นลุงแก่ๆคนหนึ่งที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยทีนี้พอบาซ่ารู้สึกว่าต้องทำอะไรก็เข้าไปในลิฟต์ของอาคารที่ตัวเองอยู่นั่นแหละแล้วก็กดลิฟต์ไปในชั้นพิเศษชั้นหนึ่งที่อยู่ลึกมากๆจากพื้นดินลงไปเรื่อยๆในที่ที่นั้นก็คือเป็นวิหารของ เรียกว่าเป็นวิหารของไดโนเสาร์ก็ได้นะครับหรือเป็นวิหารของเทพเจ้าก็ได้ที่อยู่ชั้นใต้ดินลึกมากๆทีเนี้ยในตัววิหารของบาซ่าเองที่ลงมาเนี่ย มีตัวของแท่นบูชาเทพเจ้าก็อย่างที่บอกครับว่ามนุษย์กับไดโนเสาร์อยู่ร่วมกันมนุษย์ก็จะถือว่าไดโนเสาร์เป็นพระเจ้าด้วยเหมือนกันแล้วก็เคยร่วมสู้กันมาแล้วหลักๆมี5เผ่าใช่ไหมก็เอาง่ายๆเลยครับถ้าจะเรียกก็คือเผ่าตามชื่อของไดโนเสาร์นั่นแหละ อันนี้จะเข้าใจง่ายกว่าจริงๆมันจะมีชื่อเผ่าโดยเฉพาะของมันแต่เราขอไม่ขยายตรงนั้นละกัน บาซ่าก็ลงมาครับแล้วก็อ้อนวอนต่อ สัตว์เทพแท่นบูชาสัตว์เทพทั้ง5และก็ได้ไปทำการปลุก นักรบที่ถูกทำให้หลับเมื่อ170ล้านปีที่แล้วอ่ะเอาไว้ให้ตื่นขึ้นมาเพื่อ มาต่อสู้กับบันโดล่าครับนักรบเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาจริงๆมี5คนนะแต่ในตอนที่ตื่นเนี่ยตื่นขึ้นมาแค่4คนเพราะว่าด้านไปมีปัญหาว่า แต่ละบานที่เป็นประตูเนี่ยต้องใช้กุญแจไขกุญแจของนักรบสีแดงเนี่ยได้หักลงหรือว่าเกคิได้หักลงนั่นเองตอนนี้ก็มีนักรบเพียง4คนได้ตื่นขึ้นมาก็คือโกชิบอยดันและก็เมที่ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลไป170ล้านปีตอนแรกทั้ง4คนเนี่ย ตื่นขึ้นมาแล้วแล้วก็พยายามจะแบบเฮ้ย ปลุกคนสุดท้ายขึ้นมาไม่ได้พยายามจะช่วยถล่มประตูแต่บาซ่าบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งมายุ่ง ไปช่วยเด็กก่อนเพราะว่ากระสวยอวกาศที่ไปที่ดาวเนเมซิสนั้นน่ะถูกจับย่อส่วนและก็ถูกนำกลับมาที่โลกแล้วโดยฝีมือของบันโดล่าและในกระสวยอวกาศเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าในกระสวยอวกาศมีคนไป4คนใช่ไหมผู้ใหญ่2คนที่เปิดอ่ะนั่นน่ะคือ2คนแรกที่ตาย โดนบันโดล่าฆ่าทิ้งไปเลยเป็นการขอบคุณที่ช่วยปลดปล่อยตัวเองแล้วก็ในยานมีเด็กอีก2คนครับเด็กอีก2คนเนี่ยก็ถูกย่อส่วนอยู่ในกระสวยอวกาศนี่แหละและถูกนำกลับมาที่โลกแล้วก็เลยให้พวกจูเรนเจอร์ทั้ง4คนมาช่วยเด็กๆก่อน ทีนี้พอเอาจริงๆทั้ง4คนน่ะมาก็บอกตรงๆว่าทั้ง4คนก็กลายเป็นว่าหลงเข้ากับดักของบันโดล่าครับเพราะว่าทั้ง4คน เรียกว่ารีบมานะก็เลยไม่ได้ดู4ดู8อะไรก่อนก็เลยโดนกับดักบันโดล่าไปเต็มๆในตอนนั้นเองบาซ่าทำอะไรไม่ได้ครับก็เลยไปอ้อนวอนกับเทพเจ้าแล้วก็ คนสุดท้ายที่ไม่ได้ออกเนี่ยเทพเจ้าของเผ่าเขาอ่ะก็คือไทแรนโนซอรัสนะครับหรือว่า T-Rex นี่แหละ ก็เลยไปอ้อนวอนเทพเจ้าสุดท้ายตัวของเทพเจ้าไทแรนโนซอรัสเนี่ยก็ทำให้ประตูนั้นนะเปิดออกมาให้แล้วก็ ทั้ง5คนก็ได้ คนอันในเกคิเนี่ยหรือว่านักรบคนสุดท้ายเนี่ยก็ได้ไปรวมตัวกับอีก4คนเป็น5คนและทั้ง5คนเนี่ยก็ได้ ต่อสู้กับบันโดล่านะครับในลูกน้องของบันโดล่านะตอนนั้นเสร็จปุ๊บและทีนี้ตัวของบาซ่าเองก็ได้โยนเหรียญเพื่อสำหรับการแปลงร่างไปให้ทั้ง5คนก็สามารถแปลงร่างเป็นจูเรนเจอร์ได้นั่นเอง ทีนี้ ในการแปลงร่างเนี่ยจริงๆบันโดล่าก็จะส่งลูกน้องออกมาครับในตอนนี้จริงๆจะมีลูกน้อง2คนแต่เราขออนุญาตไม่ใส่รูปนะเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้มีรูปแล้วจะเป็นโดล่าไททันที่มีสเกลตัวใหญ่มากๆเป็นยักษ์มาเลยกับ โดล่า สเกลตันที่เป็นโดล่าโครงกระดูก เรียกได้ว่าเป็นโดล่าตัวแรกที่ออกมาแล้วแบบพิษสงเยอะพอสมควรพวกจูเรนเจอร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจากการหลับไหลไปเนี่ย จริงๆทั้ง5คนน่ะเป็นนักรบอยู่แล้ว เป็นนักรบที่มีฝีมือระดับหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็บางคนอาจจะไม่ได้เป็นนักรบอย่างเดียวอย่างเกคิเนี่ยก็จะควบตำแหน่งในเรื่องของในส่วนของเจ้าชายแห่งเผ่านะครับแล้วก็ตัวของเมย์เองก็จะควบองค์หญิงของเผ่าเหมือนกันและที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเป็นอัศวินที่เก่งกาจในเผ่าที่ถูกทำให้หลับ แล้วก็รอการตื่นขึ้นมาอะไรอย่างนี้พอในการต่อสู้นั้นเนี่ยก็ดำเนินไปพวกจูเรนเจอร์ก็ช่วยเด็กๆออกมาได้แล้วก็ต่อสู้กับพวกโดล่ามอนเตอร์ที่บันโดล่าส่งมาได้นะครับแต่ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวโดล่าไททันซึ่งมันเป็นยักษ์ไงมันสู้ยากนะครับก็ทำให้ตัวของเกคิเนี่ย ใช้สัตว์เทพเจ้าเรียกสัตว์เทพเจ้าของตัวเองออกมาเนี่ยเพื่อทำการต่อสู้นะครับก็คือทุกคนจะมีสัตว์เทพประจำตัวแต่เกคิเป็นคนแรกที่เรียกสัตว์เทพเจ้าออกมาแล้วก็ได้ใช้สัตว์เทพเจ้าตัวเองสู้กับตัวโดล่าไททันเนี่ยแล้วก็จบไปทีนี้พอจบการต่อสู้ในช่วงแรกไปเนี่ย พวกจูเรนเจอร์เองอะ อาวุธที่ติดตัวมาตั้งแต่สมัย170ล้านปีที่แล้วเนี่ย ในการต่อสู้กับโดล่าสเกลตันเมื่อกี้ที่เราบอกไป อาวุธมันพังหมดเลยอาวุธส่วนใหญ่ก็คือเละเทะนะครับเละเทะไปหมดเลยจะเหลือแค่อาวุธตอนที่ตัวเองแปลงร่างติดตัวอยู่ที่เป็นปืนกับมีดสั้นแค่นั้นเอง เหลือแค่นั้นจริงๆไม่มีอาวุธติดตัวอย่างอื่นเลยทำให้พวกจูเรนเจอร์เนี่ยพยายามมองหาอาวุธใหม่กันพอพยายามมองหาเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวโกชิเองก็ได้ไปเจอ เรียกว่าไงดีตัวของพวกจูเรนเจอร์ดีกว่าก็ได้ไปเจอใน คัมภีร์ว่ามันมีอาวุธพิเศษอยู่นะอาวุธพิเศษพวกนั้นคืออาวุธ ในตำนานนะครับอาวุธในตำนานเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดในเนื้อเรื่องจะบอกไว้ว่ามันเกิดจากมังกรห้าหัวเนี่ยมันออกอาละวาดและเขาล้มมังกรห้าหัวได้แล้วพอตัดคอมันออกมาเนี่ย ในหัวของมังกรทุกตัวจะมีอาวุธติดออกมาด้วยซึ่ง อาวุธในตำนานทั้ง5ชิ้นน่ะมันดันตรงกับอาวุธที่ใช้งานของฝั่งจูเรนเจอร์พอดีทั้ง5คน อาวุธที่ใช้งานจูเรนเจอร์เกคิหรือว่าสีแดงเนี่ยจะใช้เป็นดาบนะครับเป็น sword แล้วก็โกชิหรือว่าสีดำจะใช้เป็น axe หรือว่าขวาน อาวุธของสีชมพูหรือว่าเมเนี่ยจะใช้เป็น arrow หรือว่าธนู และที่เหลือเนี่ยอาวุธของดันจะใช้เป็นหอกนะครับแล้วก็จริงๆอันนี้มันน่าจะใช้คำว่า spear มันไม่ใช่หอกปลาแต่น่าจะเป็น spear นะและสุดท้ายก็เป็นบอยก็สีเหลืองจะใช้อาวุธเป็น double dagger ก็คือมีดสั้นคู่นั่นเองซึ่งอาวุธอ่ะมันดันพอดีกับของที่ทั้ง5คนใช้พอดีเลยแต่การที่จะอาวุธนี้มาได้เนี่ย อาวุธเนี้ยมันอยู่ในดินแดนแห่งความสิ้นหวังคือเป็นอีกมิติหนึ่ง พวกจูเรนเจอร์ต้องเข้าไปเอาอาวุธนี้ออกมาให้ได้โดยไอ้มิติเนี้ยมันจะมี ความพิเศษที่ว่าถ้าเข้าไปอ่ะ จะอยู่ในนั้นได้ประมาณ2วันแล้วก็ ห้ามสิ้นหวังที่จะเอาอาวุธออกมาเด็ดขาดถ้าสิ้นหวังอ่ะคนที่เข้าไปจะกลายเป็นหินแล้วก็คนที่เข้าไปก่อนหน้านี้ไม่ได้มีแค่พวกจูเรนเจอร์มีอัศวินมากมายที่พยายามเนี่ยเข้าไปที่เนี่ยแล้วเป็นหินแน่นอนเรื่องนี้ถูกบันโดล่าขัดขวางแน่นอนครับบันโดล่าก็ส่งโดล่ามอนสเตอร์ไปขัดขวางเหมือนเดิมจนพวกจูเรนเจอร์ก็ฝ่าฟันไปนะครับไปเกือบจะถึงห้องของ อาวุธไอในตำนานทั้ง5ชิ้นแล้ว มันจะมีดาบปักอยู่เล่มหนึ่ง ไอ้ดาบเล่มเนี้ยมันไม่ได้บอกชื่อเอาไว้มันเป็นดาบปีศาจเฉยๆมันเป็นดาบเหมือนดาบแห่งการทดสอบใครที่ไปจับดาบเล่มเนี้ย จะต้องถูกเหมือน ปีศาจร้ายหรืออะไรเงี้ยเข้าสิงแล้วก็จะทำร้ายเพื่อนที่มาด้วยกัน ซึ่งตอนแรกเนี่ยดันเป็นคนไปจับและดันเองก็โอ้โหโดนเข้าสิงเต็มๆเลยจะทำร้ายคนอื่นแล้วแบบทุกคนก็พยายามให้ดันปล่อยพอดันปล่อยก็หายทีนี้เกคิรู้แล้วว่ายังไงมันก็ต้องผ่านจุดนี้ไปได้เกคิเลยเป็นคนจับดาบขึ้นมาเองเกคิก็โดนสิงครับและเกคิก็จะทำลายเพื่อนและทุกคนก็พยายามพูดอะไรอย่างนี้แต่เกด้วยความเป็นหัวหน้านะเกคิก็เลยแบบสามารถควบคุมสติกลับมาได้แล้วก็ปาดาบทิ้งไปพอปาดาบทิ้งไปเสร็จปุ๊บทางเดินก็จะเปิดออกพอทางเดินเปิดออกเนี่ยทุกคนก็เข้าไปครับพอเข้าไปเสร็จปุ๊บทีนี้บันโดล่าอีกแล้วก็ดักทั้ง5คนไว้ไม่ให้ขึ้นไปเอาอาวุธง่ายๆครับแล้วก็เวลาในดินแดนแห่งความสิ้นหวังกำลังจะหมดลงพอมันกำลังจะหมดลงเนี่ย ก็เลยทำให้ ทุกคนกำลังจะเริ่มกลายเป็นหินเกคิเองก็เลยพูดกับอาวุธในตำนานทั้ง5ชิ้นบอกว่าเนี่ย พวกเรา5คนน่ะมาอาวุธอ่ะเพื่อไปสู้กับความชั่วร้าย แต่ความชั่วร้ายเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าเลยเนี่ยก็คือบันโดล่าแม่งยืนอยู่หลังอาวุธเลยเนี่ย มันอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะแบบขออาวุธในตำนานพวกนี้ขอได้ไหมขอเป็นเจ้าของได้ไหมเพื่อจะไปปราบไปพวกนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อาวุธในตำนานก็ฟังคำเรียกร้องของฝั่งจูเรนเจอร์แล้วก็มาหาจูเรนเจอร์นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงอาวุธในตำนานเนี่ยในเรื่องของจูเรนเจอร์เนี่ย อาวุธทั้ง5ชิ้นน่ะมันจะมี2เวอร์ชันคือเวอร์ชันที่ พวกจูเรนเจอร์ยังไม่ได้แปลงร่างกับเวอร์ชันที่แปลงร่างแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆว่าสามารถใช้อาวุธได้แล้วก็อาวุธหน้าตาจะไม่เหมือนกันด้วยอย่างเกคิเนี่ยดาบเกคิเนี่ยถ้าใครตามเก็บพวกจูเรนเจอร์หรือ Power Ranger จะเห็นดาบเนี่ยเป็นแบบหนึ่งใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีดาบในร่างมนุษย์ด้วยที่มันเป็นอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคก็สุดท้าย ก็ในตอนนี้ ได้อาวุธในตำนานมาแล้วก็ มีการเรียกนะครับสัตว์เทพเจ้าออกมาจนครบแล้วด้วยนั่นเองแล้วก็ทำลายโดล่ามอนเตอร์อะไรกันต่างๆนานาว่าไปทีนี้ พอจบในช่วงนี้ไปเสร็จปุ๊บนะครับในการเรียกสัตว์เทพเจ้าออกมาเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า ยังไม่สามารถรวมร่างกันได้นะสัตว์เทพเจ้ายังเป็นของใครของมันอยู่ยังเป็นตัวทีเล็กเป็นไตรเซราทอปเป็นเซเบอร์ทูธเป็นแมมมอธเป็นอูเทราโนดอนอยู่ซึ่งต่างคนต่างขี่ไม่สามารถรวมร่างกันเป็นหนึ่งเดียวได้ ในการไม่สามารถรวมร่างกันเป็นหนึ่งเดียวได้เนี่ยก็จะไม่สามารถแสดงพลังที่เหนือกว่าตรงนี้ออกมาได้ในตอนต่อมาเนี่ยพวกจูเรนเจอร์เนี่ย ก็ได้ เรียกว่าไงดีอะ ต่อสู้กับโดล่ามอนเตอร์ตัวหนึ่งซึ่งมันคือโดล่าสฟิงค์โดล่าสฟิงค์เนี่ยมันจะตั้งคำถามถ้าใครตอบคำถามมันผิดมันจะโดน พัดอัดใส่ต้นไม้ไปต้องพูดอย่างนี้แล้วกันพอพัดอัดใส่ต้นไม้เนี่ยฝั่ง Zyuranger เนี่ยพยายามจะแย่งกันเพื่อจะต่อสู้แล้วก็เสีย ไปทีละคนทีละคนก็คือเอาง่ายๆครับว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ช่วยกันต่อสู้แต่ละคนเนี่ยพยายามแบบเอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปจมเดี๋ยวเราไปแบบตอบคำถามมันเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเหมือนเป็นการที่แบบว่า มันไม่ได้แบบช่วยเหลือมันเหมือนจะเอาผลงานแล้วก็พอเกคิสั่งห้ามไว้ทุกคนก็ไม่ได้ฟังเกคิก็จะแบบออกไปทำจนสุดท้ายเนี่ยเหลือเกคิคนเดียวพอเหลือเกคิคนเดียวเสร็จปุ๊บทีเนี้ย เราอย่างที่บอกไดจูจินคือเทพครับไดจูจินก็ปรากฏตัวต่อหน้าเกคิ หรือพวกสัตว์เทพเนี่ยก็ปรากฏตัวต่อหน้าเกคินะครับก็มาพูดว่าเนี่ยถ้ายังทำให้เพื่อนๆน่ะรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์ว่าโลกอ่ะก็จะล่มสลายเพราะบันโดล่า ทำลายโลกนี้ทิ้งนะแต่ว่าถ้าอยากจะผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้เนี่ยต้องทำให้เทพสูงสุดกลับคืนมาก็คือไดจูจินน่ะกลับคืนมาให้ได้โดย เกคิอ่ะต้องไปหาไดโนคริสตัลนะไดโนคริสตัลเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานที่สามารถทำให้ ตัวของสัตว์เทพทั้ง5ตัวเนี่ยรวมร่างกันเป็นหนึ่งเดียวได้และจะกลับเป็นร่างที่เป็นไดจูจินนะครับจนเกคิเนี่ยก็ไปหาเจอจนได้แหละแล้วก็ปลดปล่อยเพื่อนๆออกมาจากการขังอยู่ในต้นไม้แล้วก็รวมร่างทางสัตว์เทพทั้ง5กลายเป็นไดจูจินก็เป็นเทพไดจูจินที่กลับมามีร่างเป็นปกติแล้วเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ไดจูจินก็ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเทพอ่ะมันจะเป็นเหมือนเป็นวิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้มีตัวตนอยู่บนโลกขนาดนั้นแต่ตอนนี้ได้รวมร่างได้อะไรจริงๆแล้วนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่ามันมี plot hole ค่อนข้างเยอะถ้าฟังแล้วงงมันก็อย่างนั้นแหละครับคือหนังมันทำไปเรื่อยๆอ่ะแล้วถ้าเรามาเล่ามันก็จะมาทรงนี้แหละนะก็สามารถจัดการกับโดล่าสฟิงค์ในตอนนี้ไปได้ทีนี้ ขอเล่าอีกคนนึงคนนี้มาสั้นๆมากแต่ว่า มันจำเป็นต้องเล่าก่อนซึ่งมันสำคัญเป็นตัวละครที่สำคัญมาก คนนี้คือโนมครับ ในตอนเนี้ยมันจะมีโดล่า monster ตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากิลเก้กิลเก้เนี่ยมันจะกินหนักมากกินนู่นกินนี่กินหนักมากซึ่งตัวของกิลเก้เองอ่ะมัน มาทำลายบ้านเมืองโดยการแย่งของกินไปหมดทำให้คนอ่ะมันตีกันเองพอมันตีกันเสร็จปุ๊บเนี่ยวิธีจัดการเนี่ยโดล่ากิลเก้เนี่ยในสารานุกรมของ ไดโนเสาร์เนี่ยมันบอกว่าโดล่ากิลเก้เคยอาละวาดแล้วแต่โดล่ากิลเก้เนี่ยจะแพ้สมุนไพรที่ชื่อว่าโมริวและสมุนไพรที่ชื่อว่าโมริวเนี่ยมันจะอยู่ในป่าของโนม ซึ่ง พวก Zyuranger เนี่ยก็สู้กับกิลเก้พอสู้ไปสู้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยจริงๆก็เข้าตาจนแล้วแหละเพราะว่าอาวุธในตำนานถูกกินเข้าไปหมดพอถูกกินเข้าไปเนี่ย ก็อยู่ดีๆนะครับก็มีคนมาช่วยก็คือคนนี้แหละมาตีก๊อปอัดใส่ตัวกิลเก้ไปตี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 แล้วพอตีเสร็จปุ๊บก็พามาในป่าครับ ทีนี้ป่าเนี่ยคือตัวของคนนี้เองก็บอกว่าตัวเองอ่ะคือโนม อ่ะถ้าอยากได้สมุนไพรโมริวเนี่ยต้องผ่าน challenge ของตัวเองให้ได้ก่อนโดย ก็เสก โต๊ะอาหารออกมาโต๊ะใหญ่และให้ Zyuranger ทั้ง5คนน่ะกินอาหารให้หมดทีเนี้ยในจริงๆตัวละครที่เป็นตัวเดินเรื่องในตอนเนี้ยมันคือบอย พอกินทุกคนกินจะหมดแล้วเนี่ยมันเหลืออาหารอยู่ชิ้นเดียวก็คือแครอทแล้วบอยอ่ะไม่ชอบแครอทเอามากๆคือเกลียดแครอทเลยแหละแต่ทีเนี้ยบอยก็แบบอยากจะช่วยเด็กในตอนนี้ที่ มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยทำให้บอยอ่ะพยายามกินแครอทอันนั้นจนหมดเสร็จปุ๊บ ตัวของโนมเองเนี่ยคนนี้ชื่อว่าโนมนะ ก็เสกแครอทออกมาอีกอันนึงนะครับแล้วก็จะให้กินอีกอันนึงแต่บอยบอกไม่ไหวแล้วแน่นมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันที่กินไปก็คือฝืนกินจะตายอยู่แล้วจนสุดท้ายเนี่ยโนมเองก็เห็นความตั้งใจของบอยแล้วก็บอกว่าเนี่ยจริงๆอ่ะตัวของฉันน่ะคือโนมนะตอนแรกเพราะโนมไม่ได้เปิดเผยตัวของฉันน่ะคือโนมฉันชอบแกล้งคนอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยแต่เห็นความตั้งใจของบอยนะแล้วก็ให้ดูอีกทีแครอทมันกลายเป็นสมุนไพรแล้วก็เอาสมุนไพรไปกำจัดโดรากิลเก้ได้คนนี้จะมีบทอีก ในอนาคตเราเลยต้องเล่าไว้ก่อนเพราะมันโผล่มาตั้งแต่ในช่วงแรกๆของ ตัวของซีรีส์เลยนะครับ มาต่อมาครับก็จะมีคนแปลกๆขับรถผ่านมิติมาซึ่งมากัน3คนจะเป็น3คนนี้นะครับโดย จริงๆทั้ง3คนน่ะมันมีชื่อแต่เราขอโฟกัสไปที่ ตัวหลักที่อยู่ในรูปนี้ก็คือตัวคนตรงกลางเป็นเจ้าชายของชนเผ่านะครับชนเผ่านี้ชื่อว่าเผ่าอาเปโลนะครับชนเผ่านี้จะอยู่บนเกาะดาลอสนะซึ่ง ทั้ง3คนเนี่ยมาเพราะว่า Zyuranger ถูกปลุกขึ้นมา จากการที่บันโดล่ามาบุกแล้วทั้ง3คนเลย มาที่ โลกมาที่ญี่ปุ่นต้องพูดอย่างนี้กันมาที่ญี่ปุ่นเพื่อมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของไข่ไดโนเสาร์ที่ตัวเองเป็นคนดูแลไว้อยู่นั่นเองจริงๆต้องบอกก่อนว่า ไข่ไดโนเสาร์เนี่ย พวก Zyuranger เองก็ไม่คิดว่าจะมีไข่หลงเหลืออยู่ ซึ่งชนเผ่าอาเปโลก็มาเล่าให้ฟังว่าพอในปลายยุคที่พวก5คนน่ะพวก Zyuranger ถูกทำให้หลับไปแล้วเนี่ย พวกผู้เฒ่าในเผ่าแต่ละเผ่าทั้ง5เผ่าเนี่ยก็เลือกไข่ไดโนเสาร์คู่นึงใส่หีบและจับลอยน้ำเอาไว้ แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยไดโนเสาร์คู่นี้ จะได้เกิดกลับขึ้นมาบนโลกอีกครั้งอะไรอย่างนี้เพื่อแบบไม่ให้ไดโนเสาร์ว่ามันสูญพันธุ์จริงๆนั่นแหละแล้วก็ ชนเผ่าอาเปโลเองอ่ะเป็นคนไปเจอไข่คู่นี้นะที่เกาะดาลอสที่มันลอยมาติดเกาะที่ลอยมาติดที่เกาะดาลอสนี่แหละ ทีนี้ มาพูดถึง ในการเจอไข่ของชนเผ่าอาเปโลนิดนึงครับชนเผ่าอาเปโลเนี่ยอยู่ที่เกาะดาลอสซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมีผู้นำนะครับอย่างเจ้าชายยูโรเจ้าชายคนเมื่อกี้นั่นแหละอยู่โดยที่ภูมิหลังของชนเผ่าอาเปโลเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่เกาะดาลอสนี่แต่แรก ชนเผ่าอาเปโลอ่ะอยู่บนสวนผลไม้ของเทพเจ้าแน่นอนครับเทพเจ้าคนนั้นคือไดจูจิน ก็อยู่บนสวนครับสวนแอปเปิลของชนเผ่าเทพเจ้าจริงๆเรื่องนี้ถ้าเป็น side story คือเขาอิงมาจากตำนานของจีนกับของกรีกอะไรอย่างเงี้ยที่ไปกินนะครับแอปเปิลทองคำหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชนเผ่าเปโลอ่ะ โดนโดล่า monster ของบันโดล่าหลอกให้กินผลไม้อ่ะที่อยู่ที่เป็นสวนที่ตัวเองดูแลอยู่ของพระเจ้าเนี่ยให้หมดสวนแล้วก็เลยกิน กันไปหมดเลยพอกินไปหมดเนี่ยก็เลยโดนพระเจ้าไดจูจิน สาปให้กลายเป็นลิงซึ่งชนเผ่าอเปโลทุกคนจะมีหางนะครับและทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ทุกคนบนเกาะดาลอสอ่ะ มันเลยกลายเป็นลิงมันเลยแบบโดนขับไล่จาก สวนสวรรค์ของพระเจ้าอ่ะตกลงมาที่เกาะดาลอสกันหมดและกลายเป็นลิงกันหมดทีนี้แน่นอนครับเรื่องนี้ไปเข้าหูบันโดล่าแน่นอนแล้วก็ monster ที่ไปหลอกที่ทำให้ชนเผ่าอเปโลตกสวรรค์พูดอย่างนี้แล้วกันก็คือ monster ของบันโดล่าอยู่แล้วซึ่งบันโดล่าเองก็ <laughs> เรื่องนี้มีไข่ไดโนเสาร์อยู่ข้าก็ต้องไปจัดการมันข้าต้องไปทำลายมันอะไรอย่างนี้บันโดล่าก็เหมือนเดิมครับพยายามส่งคนมาป่วนเรื่องนี้ตลอดเวลาแล้วก็มีการลักพาตัวหรืออะไรอย่างนี้หรือหลอกนะครับ monster ในตอนนี้จะเป็นโกคาทอลิกเบอร์1แล้วก็เบอร์2ก็ เป็น โดล่า monster ที่หลอกเก่งมากล่ะนะเอาง่ายๆทีนี้ ตัวบันโดล่าเองก็จับ คน ตัวบันโดล่าเองก็จับ เด็กอีกคนนึงไปเป็นตัวประกันทำให้เจ้าชายยูโรเนี่ยต้องบอกที่ซ่อนของไอ้ไข่นี่แหละจนเจ้าชายยูโรก็ต้องพูดไปนะแต่ว่า พอพวกบันโดล่าปล่อยเด็กผู้หญิงคนนั้นมาเด็กผู้หญิงคนนั้นถามจะบอกไปทำไมล่ะอะไรอย่างนี้เจ้าชายยูโรบอกว่า ไอ้ที่ฝากไข่ไว้อะ มันมีคาถาอาคมอยู่พวกบันโดล่ามันแตะต้องไม่ได้อาจจะเป็นอย่างนี้ซึ่งวิธีการแก้คาถาอาคมเนี่ยก็คือเอาไอ้ลูกแก้วเนี่ยลูกใดลูกหนึ่งออกโดยที่พวกมารเนี่ยจะหยิบออกไม่ได้พวก มารพวกแม่มดอะไรจะหยิบลูกแก้วนี้ออกไม่ได้แต่คนธรรมดาจะหยิบออกได้ ตัวของบันโดล่าเองก็ให้โกคาโทลิกหลอกนู่นหลอกนี่จนสุดท้ายเนี่ย ตัวบันโดล่าก็ได้ไข่ไปนะครับก็คือให้หยิบลูกแก้วไปแล้วก็บันโดล่าก็จะหยิบไข่ออกมาได้พอหยิบไข่ปุ๊บก็หยิบไปทั้งหีบนี่แหละพอหยิบไข่ไปเลยปุ๊บทีนี้ก็เกิดการปะทะระหว่างฝั่งจูเลนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายเนี่ยไอ้ไข่เนี่ยกับหีบเนี่ยมันก็ตกลงไปในน้ำใหม่แล้วก็ลอยนะครับลอยกลับไปในทะเลอีกครั้ง ตัดกลับมาครับเมื่อตอนที่จะจบตอนนี้แน่นอนครับเทพเจ้า ออกมาบ่นชนเผ่าอเปโลเช่นเคยครับก็คือไดจูจินนั่นเอง ไดจูจินออกมาบ่นชนเผ่าอเปโลว่าแบบเนี่ยแค่นี้ก็ทำงานดูแลรักษาไข่ไว้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบชนเผ่าอเปโลอ่ะก็จะไม่ได้กลับไปสวรรค์นะเพราะว่า ดูแลไม่ได้แค่นี้เองให้ทำแค่นี้ ตัวของพวก Zyuranger อ่ะก็เลยแก้ต่างให้บอกว่าเนี่ยจริงๆอ่ะชนเผ่าอเปโลอ่ะเขาก็พยายามดูแลรักษามาต้องนานแล้ว แล้วก็แบบพยายามสู้กับลูกน้องของมันโดล่าที่พยายามจะเข้ามาปั่นอ่ะอยู่เรื่อยๆอันแต่ว่าแบบ ชนเผ่าอเปโลอ่ะมันก็ยังถือว่าเป็นคนไงก็ยังมีการแบบทำผิดก็ยังรู้แบบผิดชอบชั่วดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังทำผิดกันได้แต่แบบไดจูจินอ่ะเป็นพระเจ้าอ่ะไม่กะให้โอกาสแบบ ชนเผ่าอเปโลบ้างหรอหรืออะไรอย่างนี้นะครับพอพวก Zyuranger พูดเสร็จปุ๊บ ไดจูจินก็รับพวกชนเผ่าอเปโลเนี่ยกลับไปอยู่ที่สวรรค์เหมือนเดิมนะครับก็จบแล้วครับสำหรับ part แรกจริงๆเรากะทำ part เดียวจบเลยแต่ว่าต้องบอกก่อนเนื้อเรื่องมันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราเล่าข้ามตรงไหนต้องขออภัยคือเราพยายามต้องตัดตัดตัดมาจากทุกๆตอนเนี่ยมันจะมีตรงไหนที่สำคัญเราจะพยายามรวบรวมตรงนั้นมาและก็ก่อนหน้านี้ ที่มีการอ่านแล้วติดขัดหรือว่ามีเสียงหายอะไรอย่างนี้ในคลิปของ Zyuranger ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องขออภัยด้วยคือวันนั้นเร่งอัด4คลิปนั้นนะอัดภายในวันเดียวแล้วก็มันจะไอก็เลยประมาณว่าหยุดปิดแล้วก็ไอออกมาแล้วก็อัดต่ออะไรเงี้ยมันทำให้ไม่ต่อเนื่องเนาะก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยจะมีคลิปต่างๆของ Zyuranger นะครับคลิปเล่าของเราให้ดูอีกแน่นอนยังไงก็ฝากด้วยวันนี้ไปละสวัสดีครับ